มาลูก อาหารลูกชายจ้า มื้อนี้วันเสาร์เนาะ เนี่ย อีหยังนี่เขาเอิ้นบักเดื่อติ บักเดื่อจ้า กับผักสลัดเพื่อนๆ เนี่ย บักเดื่อใส่สลัด เนี่ย ปลาเลมอนจ้า ปลาเลมอน เขาเอิ้นอีหยัง ปลาอีหยังกะลูก
แซลมอน
<laughs> ปลาเลมอน เอิ้นผิด
โอ้ น้ำโค้กก็บ่มี กับ จัง
น้ำโค้กมีอยู่ ไปซื้อมาให้แล้ว ไป อันนี้ก็น้ำจิ้มสลัดจ้า โยเกิร์ต โยเกิร์ต โยเกิร์ตเดรสซิ่งเนาะ ใส่สลัดอันนี้จ้า เอาลูก อันนี้ก็คืออันหมากทับทิมที่เสิร์ชซื้อมาเนาะเพื่อนๆ เนาะ ที่เสิร์ชลงไปคลิปก่อนนี่จ้า เนี่ย มันสิเป็นสีอ่อนๆ เนาะ มันสิมีสองสายพันธุ์ สายพันธุ์หนึ่งมันสิแดงกว่านี้จ้ะ แดงแจ๊ดเลย อันนี้คือเขาเอิ้นอีหยัง สีอ่อนจ้า แต่เสิร์ชก็สิหว่าน หว่านลงเลยเพื่อนๆ อันนี้หวานเพื่อนๆ ถ้าสีแดงแจ๊ดมันสิออกเปรี้ยวหวาน อันนี้มันสิหวานล้วน แม่จับเลยลูก แม่เอามือจับเลย แม่ล้างมือเอาละลูก อ่ะ กินลูกละ วันนี้ลูก อ่ะ กิน ตกลงเอาน้ำหรือเอาน้ำโค้ก
โค้ก
เอาโค้ก ไปเอามาลูก ไปเอาเอง ซื้อมาให้แล้วไปเอามาเอาเอง ปฏิบัติตนเองลูก เนี่ย อ่ะ อ่ะ กินลูกกิน Guten Appetit ไป เอา ทับทิมคือแซ่บ แต่ทับทิมหวานหวานลูก อ่ะ กินลูกละ